ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าทูเม้า
ไทยไทยมาทูเมา
เมาทูเมา
โอ้โหมองกันต่อดีกว่าในช่วงนี้ของเรานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ
ครับ
SMS นะคะยังคงสามารถติดต่อเข้ามานะคะ ของานเพลงหรือว่าจะขอข่าวของศิลปินที่คุณชื่นชอบนะคะ พิมพ์ที1แล้วส่งมาที่ 4827783ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ครับ 029354483 และ 029354983 ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะอีกหนึ่งช่องทางค่ะ กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะที่thaithaichannel ค่ะ
ครับและช่องทางทาง LINE นะครับที่ ID ไทยไทยทีวีนะครับรวมถึง QR Code นะครับก็สแกนเข้ามาพูดคุยมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้เลยนะครับ
ใช่แล้วจ้า แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเมาส์ข่าวกันต่อดีกว่า เป็นเรื่องราวที่เขาบอกว่าโอ้โหมันช่างเซอร์ไพรส์ช็อกวงการเหลือเกินนะคะ กับสาวคนนี้เลยคุณตั๊กแตนชลดานะ ที่เขาบอกว่าปล่อยภาพหวานๆซึ้งๆเนี่ยนะคะ คู่กับคุณเพชรสหรัฐด้วยคุณขาคนก็เลยตกใจกันบอกว่าเอ๊ะคู่นี้เนี่ยไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
อืม
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใครนะคะยังติดตาม Facebook ของพี่ตั๊กแตนแล้วก็พี่เพชรสหรัฐเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขามีการอัพรูปคู่ด้วยกันนะคะและบางคนจะบอกพี่ตั๊กแตนเขามีแฟนแล้วไม่ใช่หรอคือแฟนเขาเนี่ยเลิกราไปสักพักหนึ่งแล้วก็เลยเงียบๆไปนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปิดตัวอีกหนึ่งครั้งนะคะเป็นความรักที่เรียกว่าเป็นความรักต่างค่ายนั่นเองคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าหวานมากๆคุณ
อืม ครับก็คือตอนแรกเนี่ยมีรูปออกมาก่อนนะครับก็เป็นรูปที่คุณตั๊กแตนกับพี่เพชรเนี่ยเขาวิดีโอคอลคุยกัน
ค่ะ ใช่
เออพี่แตนก็ทำหน้าอย่างนี้
ทำหน้าไง ทำหน้าแบ๊วเหรอจริงป้าเรามีรูปไหมอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยกันละกันนะคะดูหน้าพี่เฟนและจินตนาการนะพี่กระแตนไม่ออกนะคะขอดูหน้าจริงดีกว่าคุณผู้ชม
เออเอ
อ๋อหน้า เอ้ย
อนี่เห็นไหม
แกทำหน้าเหมือนนะเมื่อกี้
ใช่ไหมฮะแล้วก็ภาพนี้เธอ
ใช
คื
่
อ พี่เพชรสหรัฐเนี่ยนะฮะเขาได้ออกมาเปิดเผยว่า
ยังไง
คุณพี่แตนเนี่ยเขามาปรึกษาคุณเพชรในเรื่องธุรกิจ ทำให้มีโอกาสพูดคุยได้เจอกันหลายครั้งเขาบอกว่าจนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมไลฟ์สไตล์เราค่อนข้างตรงกันล่ะ
อืม
อย่างแรกคือเป็นนักร้องเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
ทำธุรกิจเหมือนกันก็เกิดความรู้สึกว่า พี่เพชรก็เลยเกิดความรู้สึกว่าขอจบพี่แตนเลยดีกว่า
หรอ ไอ เขินแทนนะนี่เขาก็บอกว่าคุณเพชรเนี่ยนะคะก็มีการพาพี่แตนเนี่ยไปพบพี่หม่ำมาด้วยแล้วก็บอกว่าคบกับคุณแตนเนี่ยเป็นแฟนเลยปกติคบใครเนี่ยไม่คิดจะเปิดเผยนะแต่กับคุณแตนเขาบอกว่าพร้อมเปิดเผยเพราะว่าคุณแตนเนี่ยให้เกียรติผมมาก
ครับ อื
ทุกอย่างเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่ามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกว่าพี่เพชรเนี่ยต้องมาก่อนเสมอ
ม อืมทำทุกอย่างเพื่อเราจนรู้สึกว่าประทับใจในตัวเขามากแสดงว่า
นะ ใช่
สักพักหนึ่งแล้วดีกว่าจะเปิดตัวใช่ไหม
น่าจะสักพักนะคุณนะ
อืมยอมรับว่าในฐานะนักร้องที่ผ่านมา มีผู้หญิงเข้ามามากมายก่ายกองนะฮะแต่ด้วยความดีของคุณแตนเนี่ยนะฮะด้วยความที่ให้เกียรติเรานะฮะคุณเพชรก็แบบว่าตัดสินใจขอสร้างชีวิตไปด้วยกันกับตั๊กแตน
ค่ะ นะนี่เขาบอกว่าก็ความคิดตรงกันก็เป็นแฟนกับคุณตั๊กแตนมาตั้งแต่ช่วงวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะคะแล้วก็บอกว่าขออยู่ตรงนี้ที่เธอคุยกันข้ามประเทศเลยจ้ะ
ใช่ไหมฮะ
นะ เขาก็บอกว่า
เขาคุยกันว่า เราสองคนต่างก็สู้ชีวิตมาเหมือนกันกว่าจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราสองคนมาช่วยกันทำทุกอย่างให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจะดีกว่า
ค่ะ
คุณแตนก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจใช่ไหม
ค่ะ
คุณเพชรเขาก็มีปัญหาเรื่องธุรกิจเหมือนกันพอมาเจอกันตอนที่มีปัญหาก็เหมือนแบบว่า เข้าใจ หัวอกเดียวกัน
ค่ะนี่แล้วเขาก็บอกคุณเพชรก็ยังกล่าวอีกนะคะบอกว่าผมมองไปไกลนะถึงขั้นงานแต่งงานเลยแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ขอศึกษากันไปเรื่อยๆก่อนนะคะภายในระยะเวลา1ปีนี้เนี่ยผมก็จะช่วยตั๊กแตนแก้ปัญหาเรื่องของธุรกิจจัดระเบียบใหม่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างลงตัวแล้วก็จะคุยเรื่องแต่งงานกันครับ
อันนี้คือข้อความที่พี่เพชรสหรัฐนะครับได้บอกกับทีมข่าวของเราไว้
ใช่คุณ น่ารักแล้ว
เก๋ไก่นะ
ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะสำหรับบรรดาแฟนๆคลับของทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นของคุณตั๊กแตนแล้วก็ของคุณเพชรสหรัฐด้วยนะคะแต่เชื่อว่าคู่นี้นะแฟนคลับเขาก็ไม่แอนตี้หรอกค่ะคุณนะเรียกว่าศิลปินรักใครเขาก็รักตามด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คือเห็นภาพใน Facebook ที่หลายคนแชร์โดยเฉพาะแฟนคลับของลูกทุ่งเนี่ยนะฮะ ตอนแรกก็ยอมรับว่าตกใจมาก
ตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นตอนที่ยังไม่เห็นยังไม่ได้อ่านเนื้อข่าวเนาะคือว่าเขาเล่นๆกันแต่แชร์เข้าไปหลายๆทีเฮ้ย
ค่ะ เรื่องจริงนั่นน่ะสิ
เรื่องจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย
ก็ยินดีด้วยกันละกันแล้วก็นี่ก็อาจจะไม่แน่นะอนาคตอาจจะเห็นผลงานทั้งสองท่านเนี่ยออกมาทำงานเพลงคู่กันก็ได้
เออเนาะอาจจะเห็นเป็นพี่เพชรแต่งเพลงให้พี่ตั๊กแตน
นะเดี๋ยว อาจจะได้ รอติดตามกันละกันนะคะขอบคุณข้อมูลข่าวสารกันด้วยค่ะ
จ้า
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง